สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ เจอกันอยู่ในป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้เข้าป่าอีกแล้วนะคะ มาดูความเป็นธรรมชาติของสองแม่ลูกอีกแล้วนะคะนี่ มาดูการทำงานการปล่อยช้างแบบธรรมชาตินะคะ ของอ้วนแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็แดดเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายก็ช่วงสายๆแล้วค่ะ ประมาณ9 โมงกว่าแล้วนะคะ มองเห็นอ้วนกันไหมเอ่ย ดอกหญ้าบังหมดเลยนะคะนี่ มองเห็นแต่คุณแม่วงเดือนนะคะ เล่นดินอยู่ เล่นเผื่ออ้วนด้วยนะคะ นี่โดนหลังอ้วนด้วย <laughs> ดูอ้วนของเรา มุดดักแม่ไปไหนคะอ้วน นี่เล่นกันชิวเลยนะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยนะคะ ก็ดูบ้างค่ะ ถ้าไปทำร้ายพวกต้นยูคานะคะ ก็ปลูกไว้ก็ต้องบอกเขานะคะ บอกช้างของเรานี่แหละค่ะ คุณแม่วงเดือนไม่หักหรอกค่ะ แต่อ้วนนี่ไม่แน่ค่ะ เพราะอ้วนดื้อมากค่ะ ดู ถอยแล้วค่ะ ถอยไปไหน ถอยไปไหนเนาะคุณแม่ อ้วนหายไปไหนแล้วอ้วน อ้วน อ้วนไปไหน นู่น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 อ้วนนะคะนู่น เดิน โอ้โห เดินสำรวจป่าอีกแล้วนะคะ อ้วนนี่ สำรวจป่าคืองานของอ้วนนะคะ ขึ้นมาแล้วแม่ก็ห่วงลูกค่ะ กินไม่อร่อยหรอกค่ะ เป็นห่วงลูกนะคะ กลัวลูกเป็นอันตรายนะคะ ก็กินไปด้วยระแวงไปด้วยนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูความดื้อไปเรื่อยๆค่ะ คลิปมันก็จะไม่แปลกใหม่หรอกค่ะ เพราะว่าเราต้องมาถ่ายความเป็นธรรมชาติทุกวันเนาะ ดูอ้วน มันดื้อจริงๆเลยนะคะ เราต้องถ่ายความเป็นธรรมชาตินะคะ มันก็จะได้แต่มุมเดิมๆ หมายถึงไม่ใช่มุมเดิมๆนะคะ แต่ว่าก็จะได้แบบสไตล์แบบเข้าป่าบ้าง ลงทุ่งบ้าง เล่นน้ำเล่นแสะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ มาแอบกินคนเดียว ตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ กลัวแม่แย่งคุณแม่มาแล้ว คุณแม่วงเดือนนะ สูงยาวเขาดี <laughs> ปล่อยให้เขากินนะคะ ตามธรรมชาติแซ่บๆ กินอิ่มแล้วทำงานเสร็จแล้วก็พากันกลับแค่นั้นนะคะ กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ นี่อ้วน อ้วนจะไปไหนอีก ดูนะคะว่าเจ้าอ้วนจะไปไหน ออกจากรั้วไปแล้วนะคะ เขาจะมีรั้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ดูแม่ แม่จะเดินตามลูกนะคะ เดี๋ยวพอหาแม่ไม่เจอก็จะร้องอีกนะอ้วนนี่ เดี๋ยววิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้ว กลัวไม่เจอแม่นะคะ วิ่งเลยนะคะเมื่อกี้ หางตั้งเลยนะคะ เอ้ย บักอ้วนเอ้ย บักอ้วน เดินชิวไปนะคะ มีเจ้าของนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ สวนตรงนี้เนาะ ก็เจ้าของก็ควานสอนนั่นแหละค่ะ ก็ขอควานสอนแล้ว ดูดูดูทำอะไรกัน จะเตลิดกันไปไหน <laughs> ดูดากไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดักตรงข้างหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวเขาต้องเดินขึ้นไปทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวควานไม้เขาจะให้ไปกินยอดใบไผ่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดักหน้าทางนู้นเลยนะคะ ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหม ขึ้นได้บ่เนาะ ปากก็เคี้ยวตลอดเลยเนาะ ช้างเนาะ <laughs> ธรรมชาติของช้างนะคะ รออ้วน อ้วนอยู่ไหนเนาะ อ้วนขึ้นมาวะ อ้วนเอ้ย ให้กินยอดใบไผ่นะคะ แม่วงเดือนชอบเลยล่ะค่ะ นี่เดินกินอย่างนี้นะคะนี่ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะ ก็ถือว่ามันข้อดีเนาะ มีเยอะนะคะ นี่เราก็ปล่อยช้างเราอิสระได้กินอย่างนี้นะคะ อีกอย่างเขาก็ชอบด้วย แล้วอีกอย่างเราก็ปล่อยทุกวันค่ะ พามากิน พามาเดินเล่นออกกำลังกายทุกวันนะคะ ไม่มีวันไหนที่มาแล้วนู่น <laughs> ไม่มีวันไหนที่ไม่พามานะคะ ต้องพามาทุกวันค่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้งานส่งทางโครงการนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้กินอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ควานจะไปเอากล้วยมาให้เขากินนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาหลอกล่อเขานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แม่ควานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ